อยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ขี้นกผลไม้มันแห้งไป
ตอนเช้าไม่ให้ดูโทรศัพท์นะคะตอนเช้าคุณยายจะพาออกกำลังกายนะคะ จ๋า จะให้ดูเป็นบางเวลา ตอนที่
ขานแม่
เหรอตอนที่ยายจะ กินข้าวหรือว่าจะอาบน้ำอย่างนี้นะคะเวลาไม่มีทำธุระอย่างนี้ก็จะให้น้องดู
หมดแล้ว
TikTok นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ยายหาที่นั่งก่อนนะ ยายนั่งบน
พี่หนุ่มมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ ใครมาน่ะ ดูใครมา ฮะ พี่หนึ่งเหรอ พี่หนึ่งมาด้วยเหรอ พี่หนึ่งมาด้วยเหรอลูก
สวัสดีค่ะตาฝนเนี่ยสวัสดีค่ะตาฝนก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้โหใครมาล่ะ
ตาฝนเปิดประตูเลย
นี่บ้านหนู
มารับยายหน่อยค่ะ
บ้านหนูค่ะนะ
รับยายหน่อย
ดีค่ะ นี่ค่ะ
เอาตังค์ว่าบ่ได้
มาเรียกตาปั้นหน่อยค่ะตาปั้นนอน
ว่าเอาศพว่าศพรถเนี่ย
ตาปั้นไม่ลงรถเลย
ศพว่าลงรถเดี๋ยวมันเหม็นเนี่ย
ใครมาลูก
เดี๋ยวไป
ใครมา ใครมาลูก
คุณสกแม่สองท้องกี่ไม่รับเสีย
หนาวแท้ วันนี้หนาวหนาวเนาะวันนี้เนาะ
ไม่หนาวเลย
เย็นความเอากล้องสองลงมาเลยนะปัน
นี่วันนี้เอาตึ๊บผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยบัง
ไอ้สดอยู่นะ
ผมขอเรียนที่ว่าได้กลุ่มมาเอ้า
หอมหน่อยหอมหน่อย คิดถึงจังเลยหอมหน่อย น้องเส้นหอมหน่อย ไอ้ขี้นก ว้ายทำไมหนูไม่เช็ดออก เออ ตาเล่ไม่เช็ดให้เหรอ
เอาฝากหน่อย
ยายจะเล่นน้ำ
ใช่ค่ะร้านคือหัวใจยายแตน
ยายจะเล่นน้ำ ยายเล่นไหม
กินกาแฟกัน กินกาแฟไหม กินกาแฟยังตาฝน
ไอ้หลังไม่หลังเขานี่ ฮะ บ้านใครนี่
เอาเข้าไปย้ายแอนนั่นไป
เอาไปแล้ว
อันนี้บ้านใครครับ
ไปแล้วเรียกเหรอ
บ้านแม่ บ้านแม่เลย
บ้านหนูบ้านหนู
นี่ หนูตื่นแล้วเหรอ
หนูตื่นแล้ว
ตื่นตอนไหน หนาวไหม หนูหนาวไหม หนูไม่หนาวเหรอ ไม่หนาว รองเท้าสวย เฮ้ย มากเลย
เดี๋ยว <laughs> ว่าพวกเจ้าเรามาขึ้นนกอยู่หลังคาแทนไหม เดี๋ยวนะ
นั่งเลี้ยงกัน
นั่งเลี้ยงกันขึ้นนกอยู่หลังคาเห็นไหมหัวจะบินไปว่ากันนั้น <laughs> มีตัวแม่ มีแม่ มีลูก มีพ่อ แล้วมี เห็นไหม คุณยายมา ยกโต๊ะ มายกเอาอันโต๊ะหินอ่อนอยู่บ้านน้าอาร์ตออกมาไว้พี้ น้าอาร์ตบ้านมันน้อย บัดนี้น้าอาร์ตสิขยับขยายออก บัดนี้เลย ส่วนมากก็บ่ได้อยู่บ่ล่ะ ก็สิอยู่พี้หลายกว่า ก็เลยเอามาไว้พี้ แต่นั่งกินข้าว ก็เลยมายกโต๊ะ มันจะมาฮอดยายนาง <laughs> เออ เขาโชว์ เขาโชว์ แต่ว่านางก็ถือไปได้ ผู้หลามานั่งกลางนะ
หัว
โอ้โห ดูโชว์ก่อน ตอนนี้เขาโชว์อยู่ อ่ะ เขาโชว์แล้ว อ่ะ โชว์แล้ว เออ อันนี้โชว์ท่านผู้ชมอยู่ เก็บบัตร เก็บบัตรนะคะ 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 จ๋า โอ้โห โอ้โห ยกขาด้วย โอ้โห เก่งค่ะ น้องเพชรยกขาด้วย เขา อันนี้โชว์นะครับ มีแขกมาบ้านกำลังโชว์แล้วค่ะ โชว์แล้วค่ะ ตอนนี้โชว์แล้ว อ้าวโห โอ้โห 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 เออ เอาละ เอาละ เออ โชว์ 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 ลูกโชว์ โอเค
เก่งจังเลย
เออ ใกล้สิเซาเขินไปบู๊นะ เออ น่ะ เออ พี่พลอยต้องปั่นจักรยานคันนี้โชว์ พี่พลอยต้องปั่นจักรยานโชว์
อันนี้ขอนแก่นเนี่ยคือขอนแก่นเนาะ ขอนแก่นเนี่ยคือขอนแก่นด้วย
เอาไม่เอาตัวนี้เหรอ ตัวนี้แหละ ตัวนี้มันข้าง โอ้ขึ้นมาลูก
ไม่ทำหนูหรอก
โอ้ยอย่าทำดิไม่ได้
นี่หนึ่งมาเถอะนี่เถอะ
เด้งดึงอ่ะ คุณเดี๋ยวเอาขึ้นมาจะเอาขึ้นมาก่อนเออ
ผู้ใหญ่เด็ดได้ตัวนี้
เล่นได้ค่ะ เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูกเอาใหม่เอาใหม่
บอสข้างนอกของข้างนอก
มันหนักน้ำมาสิน้ำเต็มเลยอ่ะ ใครเอาน้ำมาใส่
เขาหาหเขามาตายคุยถึง
โอ้ถือใส่แบก
ปั้นเหนียวเด่นมึงปั้น เหนียวเด่นมึง มาเด่นเด้งดึงมึง
โอ้อ๋อพาไปเข้าห้องน้ำอยู่ตรงโน้นค่ะวะนะเออโอ้โอ้โอ้พาแขกไปเข้าห้องน้ำโอ้ยเป็นการเป็นงานบ่ พูดอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
พาพี่หนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
เจ้าคุณไปไหนอ่ะ
แต่ผมไม่
เอาไหนไหนโชว์จักรยานให้ตาฝนดูหน่อย
โชว์
อ่า มันเล็กไงคันเล็กเขาก็ต้องยืนไงมันเล็ก เออ
ยับหัวขึ้น
คันเก่า
บอกมันยับอะไรยังไง
พ่อตาลุงวิทย์โทรมาจักรยานอยู่ไหนอ่ะ ลุงวิทย์ถูกหวยสามใบ
ตรงนี้ซื้อให้หนูใช่ไหม
เขาดึงให้ยุกันม้วนเหมือนดิลอตเตอรี่อ่ะ
โอ้อันมูนี่ดึง
แมน288อ่ะ ข้างหน้า มาดึงให้แม่กับยายพ่อถือเขาก็บอกที่ว่าพ่อถือ เออลุงวิทย์น่ะเป็นคนดวงดีช่วงนี้ แล้วได้ทุกงวด ก็เลยว่าให้เขาดึงให้เจ้าโลดห้ามันได้ว่าสันได้อีเลีย
ไอ้ คิดถึงพี่ส่งไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาควายคิดถึงพี่ส่งไหม
โอเคนะคะ แล้วก็จะไปกันแล้วนะคะ สวัสดีนะคะเดี๋ยวจะไปเอาเก้าอี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้พา งูย้ายไปเอาของอยู่บ้านของนาอาดก่อน ชลพฤกษ์ก่อนนะคะ
ของพี่พศ
เดี๋ยวไปเอา อันนี้มาลงก่อน เดินทางยัง เดินทาง เออ
โอ้คนที่ผู้พาไปเอาน้ำ
แมน
โอ้ยขายได้
เออ มายัง เปิดโอ้ย เอิญพูดอ่ะโอ้ยพูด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 โอ้ละพูดละโอ้ยจะเบิ้งพูดพูด บ่รู้เราเฮ็ดนั่นอยู่ สุกไป ไปเฮ็ดให้เราก็ได้ลูก ไปสุกไป โอ้ อายคือละติ แม่บ้านเราเฮ็ดดอกว่าไปจ้ะ
กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย เป็นอย่างนี้เลย หยิบแล้ว
แม่ก็ลืมน่ะ
เขาทำไง
อุ้ย สุยกันปิด เออ
แล้วทำมาดิ
มีท่าใหม่ด้วยนะ
เออ ทำดูนะ เออ เท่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  เหรอ นี่ไง ทำแบบนี้เลย
ถ้าไปเข้าห้องน้ำ
เออ ทำหล่อเลย
ห้องน้ำ
เออ นี่ไงห้องน้ำ ปวด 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 เอ้ย
อันหนึ่งเขามาเต็มก้อนมากกว่าหนึ่ง
ปวด ปวด เออ ทิดเพชร
มีปลาไหม มีปลาไหม ไม่บอก
ปวด ปวด โอ้ย ทายาง โอ้ย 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 เอ้ย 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 คำแอว เอ้ย นางงาม เดี๋ยว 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 เดินกับพี่คะนิ้งเมื่อวานนี้เดินยังไงนะลูก อ่ะ ไหนเดินให้ดูก่อน อ่ะ คำแอว อ่ะ อ่ะ เฮ็ด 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 เออ อย่างนี้เหรอ อ้าว เอาใหม่ เอาใหม่ เดินมาใหม่ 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 เอา วัน ทู ยืนดีๆ อ้าว เท้าสะเอวก่อน เดี๋ยวอย่าพึ่ง อ่ะ โอ้ย เอ้ย เออ พ่น พ่น พ่น
ทำท่าด้วย ทำท่าด้วย
ไอ้โบด ไอ้โบดมีแต่ยิ้ม ไอ้โบดอะ วุ่น
เดี๋ยวเขาก็มา
อ่า
เขาก็เราเธอมา เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
โอ้ คนนี้นะ คนนี้นะ คนนี้มีโชว์อะไรนะ คนนี้มีโชว์อะไรนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา ทำไมไม่ยิ้ม
จักรยานหนูหายไปไหน
ฮะ
จักรยาน
จักรยานหนูมันพังลูก อดใจไว้นิดนึง เดี๋ยวได้แล้วลูก เดี๋ยวลุงวิทย์ซื้อให้เนาะ มันจะได้ขี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปทำงานแล้วค่ะ ไปทำงานก่อนค่ะ